สวัสดีค่ะทุกคนมื้อนี้ก็มาพ้อกับปังปอนเมียฝรั่งติ๊งต๊องแฟนเพจอีกแล้วนะคะสำหรับมื้อนี้ปังปอนก็สิพาพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ เข้ามาในสวนเนาะมาเบิ่งพืชสมุนไพรของปังปอนจ้าพี่น้องจ้าต้นใหญ่แฮงแฮงจ้าสูงเกือบสองเมตรเนาะสำหรับอุปกรณ์ของเราก็จะมีนี่นะคะ แว่นขยายแล้วก็กรรไกรนะคะ มาเบิ่งกันจ้าพี่น้องจ้าว่าพืชสมุนไพรของเราพร้อมที่สิไปตากแห้งเอาไปรักษาโรคไปนะคะสำหรับความรู้ตรงนี้ปังปอนก็ไปได้มาจากช็อป อ่าพืชสมุนไพรนะคะเพิ่นบอกว่ามันสิบ่สามารถเบิ่งด้วยตาเปล่าได้นะคะ เราต้องใช้แว่นขยายตัวนี้จ้ะเข้ามาส่องเบิ่งเนาะถ้ามันเปลี่ยนสีข้างในตัวอันดอกมันเป็นสีน้ำตาลนะคะ แสดงว่าพร้อมสำหรับเก็บไปตากแห้งแล้วพี่น้องแต่ข้างข้างในมันยังเป็นสีขาวอยู่นะคะก็บ่ทันได้สามารถเก็บไปตากแห้งได้เนาะค่ะเรามาเบิ่งกันค่ะว่าของเรานี่พร้อมที่สิอั่น เอาไปตากไปนะคะ อันนี้ปังปอนตัดมากิ่งหนึ่งนะคะ นี่ เบิ่งไว้ แว่นขยายนะคะ ตัวนี้ขึ้นเป็นสีน้ำตาลแล้วพี่น้อง แสดงว่าพร้อมที่สิเอาไปแปรรูปแล้วนะคะ เอามารักษาโรคแล้วเนาะจ้ะ อันนี้ปังปอนก็ขออนุญาตก็สิเก็บไปตากแห้งแล้วเด้บัดนี้พี่น้องจั่งใดก็ปังปอนก็ฝากคลิปนี้ไว้ในเด้อค่ะ เป็นเกร็ดความรู้เนาะค่ะสำหรับผู้ใดอั่นที่ว่ามีต้นอันนี้ก็อย่าลืมไปเฮ็ดตามเฮ็ดเบิ่งเบิ่งเด้อค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ